อุ้ยอุ้ย ถ้าอุ้ย คุณยายยังอยู่ หรือ โอ้ยคนดูทางดิ คุณยายยังอยู่ไหมครับ เฮ้ย อุ้ยอย่าพึ่ง ฝนตกอาจจะมีลมก็ได้ เฮ้ยทุกคนผมลืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ยเสียงน้ำมันนี่หยดทุกคน ผมนึกว่าเสียงอะไร น้ำมันหยดทุกคน ฝนมันตกอาจจะมีเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีไอ้แสบมึงใช่ไหม ที่ออกมาทักทายกูเนี่ย ใครอยู่ในห้องน้ำวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีทุกคน
มึงแม่งโคตรบ้าเลยว่ะแน่จริงมึงออกมาหลอกกูหน่อยดิ
เฮ้ย
ส่งเสียงก็ได้ว่ะ
เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยว เหมือนมีอะไรมาจับแขนเลยวะ เฮ้ยอุ้ยขนลุกทุกคน เหมือนมีอะไรมาจับแขนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ เรามากับบ้าน ไอ้แสบ นะทุกคนเป็น ไอ้แสบนะใครที่เคยดูนะ ก็จะจำได้นะว่าที่นี่เป็นยังไงนะ ก็เข้ามาแล้วนะครับผม อย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวผมขอ ไปนั่งหน้ากล้อง วันนี้ขอใส่เสื้อแขนยาวหน่อยนะคุณนะฝนตกนะครับผมอากาศหนาวมากนะครับผม ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนนะ ที่นี่นะครับเป็น บ้าน ไอ้แสบนะทำไมถึงตั้งชื่อไอ้แสบเพราะมัน ทำพฤติกรรมไม่ดีนะครับต่อครอบครัวนะครับผม ซึ่งมันก็เสพยาจนคลั่งแล้วก็ฆ่า พ่อแม่เอ้ยไม่ใช่พ่อแม่พ่อยายแล้วก็น้องสาวนะแล้วก็จบชีวิตตัวเองในห้องน้ำนะครับผม เหี้ยจิ้งจกทองทักเลย อ่ะก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ นะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะ ก็อย่าลืมนะพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้บอกเลยผมขนลุกมากขนาดใส่เสื้อแขนยาวนะ ฝนตกหนักมากครับผม โอเคป่ะทุกคนลุยกันดีกว่า วันนี้มาคนเดียวนะครับผมทุกคน ทำคลิปคนเดียววันนี้ ปกติก็มาคนเดียวอยู่แล้ว ถ้าวันไหนก็ไปกับพวกพี่ปอนะ ตรงนี้คือศาลาเข้าบ้านของ ไอ้แสบนะครับผม ทำไมถึงเรียกไอ้แสบก็มัน เสพยา จนคลั่ง นะ โอ้ยเหลอทุกคน เสพยาจนคลั่งแล้วก็ ครอบครัวก็พาไปบำบัดหลาย หลายรอบแล้วนะครับผม ก็ รอบ ล่าสุดออกมาก็ กลับมาเสพเหมือนเดิมก็จน คลั่งหนักกว่าเดิมทุกคน โอ้ยฝนตกด้วยทุกคน คลั่ง จบชีวิต ทั้งแม่แล้วก็ยาย แล้วก็น้องสาวนะครับแล้วก็จบชีวิตตัวเอง ในห้องน้ำนะเดี๋ยวนี้เราจะลองมาดูว่า ไอ้แสบมันยังอยู่ไหม หวัดดีไอ้แสบ หรือคุณยายคุณแม่น้องสาวนะ ถ้ายังอยู่ก็ปรากฏร่างปรากฏกาย ให้ผมได้เห็นได้เจอ ให้ได้สัมผัส นะครับอุ้ยอุ้ย ถ้าอุ้ย คุณยายยังอยู่ หรือ โอ้ยทุกคนดูทางดิ โอ้ย โอ้ยน้ำลง แป๊บนึงทุกคนทางเดินลำบากมาก ขออนุญาตนะครับ อุ้ยกล้อง อุ้ย ทุกคน กล้องเปียก แป๊บนึงนะ กล้องเปียกแป๊บนึง แป๊บนึงทุกคนกล้องเปียกกล้องเปียก เฮ้ย ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้เช็ดกล้องนะ เสียงอะไรวะ คุณยาย คุณยายยังอยู่ไหมครับ เฮ้ย อย่าพึ่ง ฝนตกอาจจะมีลมก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูห้องยายก่อนนะครับว่า สภาพห้องยายจะเป็นยังไงทุกคน
ยาย ยายยังอยู่ไหมครับ ถ้ายายยังอยู่ ยายส่งเสียงมาหน่อยนะ ให้เราได้รู้นะยาย วันนี้ลูก เฮ้ย อุ้ยทุกคน เฮ้ย บ้านจะสุดไหมเนี่ย เสียงอะไรวะ ทุกคน ยาย สิคิดเสียงอะไรวะยาย โอ้ย นี่คือห้องของยายนะ ไอ้แสบนะครับผม ได้จบชีวิตยายอยู่ที่ห้องนี้นะ มีตุ๊กตายายด้วย เฮ้ยทุกคน ผมลืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวใจเย็นนะ สติ ตั้งสติ อุ้ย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 ไม้สุดไหมเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรวะ
ผมลืมท่องคาถา ไม่ใช่ท่องคาถาหรอก คือท่องเปิดนั่นแหละนะคุณนะ เดี๋ยวเราจะลองท่องเปิดก่อนนะ พี่ๆคนบางทีผมคอมเมนต์นะผมอ่านย้อนหลังทุกคอมเมนต์นะ ถ้าผมลงคลิปนะ ผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วนะ ก็ เราจะเปิดคลิปเราจะท่องเปิดคาถาในแบบของเราแล้วกันทุกคนนะ ในแบบของเรานะครับ
เฮ้ย
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ ก็ช่วยเปิดที่เปิดทางให้เหล่าสัมภเวสีหรือผู้ที่เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านหลังนี้
ให้ผมได้เห็นได้ผมได้เจอให้ผมได้สัมภาษณ์ ในค่ำคืนนี้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางได้เปิดที่เปิดทางเปิดตา ให้ผมเฮ้ย ให้ผมได้สัมผัส ในค่ำคืนนี้ด้วย นะครับ ดวงวิญญาณอยากได้อะไรอยากจะสื่อสารอะไร เชิญ ได้นะปัจนี้ สาธุสาธุสาธุ โอเคทุกคน ไป สวัสดี ดวงวิญญาณ คุณแม่และน้องสาว ยังอยู่ไหมครับ เฮ้ย โอ้น้ำลงไปมากแล้วทุกคน น้ำลงว่ะ ถ้าคุณยาย หรือน้องสาวนะถ้ายังอยู่หรือคุณแม่หรือไอ้แสบ นะครับ ยังอยู่ช่วยมาปรากฏร่างปรากฏกาย แป๊บหนึ่งทุกคนใจเย็นๆขนลุกว่ะ เฮ้ยตั้งสติก่อนทุกคน โอ้ย ตรงนี้นะ เป็น จุดที่ น้องสาว ที่ไอ้แสบนะ ที่ไอ พี่ชายมันนั่นแหละนะครับได้เอาศพน้องครับมาโยนตรงนี้ นะข้างล่างนี้แหละทุกคนเฮ้ย เสียงอะไรวะ ตรงนี้ทุกคน น้องถ้าน้องยังอยู่ตรงนี้ น้องก็ช่วยออกมาให้พี่สื่อสารในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ คืนนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าน้องหนาวหรือเปล่า ตรงนั้นข้ามไปไม่ได้หรอน่าจะข้ามไม่ได้ด้วย เมื่อก่อนนะตรงนี้น่าจะมีสะพานว่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรวะเล้าไก่เหรอ ไม่รู้ว่ะ พร้อมยัง ทุกคน สื่อสารสื่อสารคุณนึกว่ากินมาม่าเผ็ดมา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยประตูอย่างหลอน ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาข้างในแล้วนะ ก่อนเข้าบ้านเราต้องเคาะเรียก เอ้ยไม่ได้เคาะเรียก เคาะเป็นมารยาท เอ้ยมารยาทนะครับผม ขออนุญาตเจ้าของบ้านเข้าบ้าน เฮ้ย โอ้ยเสียงน้ำมันนี่หยดทุกคน ผมนึกว่าเสียงอะไร น้ำมันหยดทุกคน น้ำหยด น้ำหยด น้ำมันหยด สุปินานัง สุปินานัง สุปิ เฮ้ย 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 เสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เตียงหายไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้ประตูมันปิดเอง ไม่มีลมอ่ะ ตกใจเลย เดี๋ยวทุกคน เตียงหายว่ะ ขนลุกมากครับทุกคน ตรงนี้ เป็นข้างในบ้านของ บ้านที่เป็นบ้านฆาตกรรม เฮ้ย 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 เฮ้ยแป๊บนึงทุกคน ลมปะวะ ขาอ่อนเลย เฮ้ย ฝนมันตกอาจจะมี เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี เดี๋ยวก่อนทุกคน โดนแล้วไงกู ไอ้แสบมึงใช่ไหม ที่ออกมาทักทายกูเนี่ย ใครอยู่ในห้องน้ำวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีทุกคน มันไม่มีลมเลยมันไม่มีช่องที่ ลมมันจะ พัดประตู หนักขนาดนี้ได้ ทุกคน ไอ้เหี้ยเฮ้ย ตอนแรกประตูมันปิดอยู่อย่างนี้ ถ้าลมมันพัดมันต้องพัดตีกลับมาอย่างนี้ทุกคน ตรงนี้นะลืมเล่าเลยจุดไอ้แสบนะครับผม มันเสียชีวิตอยู่ณจุดนี้แหละ นะทุกคน ไอ้แสบ ถ้ามึงยังอยู่นะ ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย ให้เราได้เห็น ทุกคนอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมจะลอง ตั้งกล้อง ในห้องน้ำให้ดูนะ แต่ต้องเบาแสงด้วยมันสว่างเกินไป โอเค สว่างไปผีมันไม่เห็นนะ บางทีมันก็ไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนเฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องในห้องน้ำนะจุดที่ไอ้แสบมัน จบชีวิตตัวเองนะทุกคนนะ ไอ้แสบ ถ้ามึงแน่จริงนะ วันนี้มึงมาคนเดียวด้วยนะ จุดที่มึง จบ โอ้เสียงรถโอ้ยตกใจตกใจทุกคนตกใจนึกว่าเสียงใครร้องมาถูกเลย ไอ้แสบ ถ้าแน่จริงมึงส่งเสียง หรือทำอะไรก็ได้ ให้กูได้รู้สึก ฆ่ากันกระทั่งแม่ยายน้องตัวเอง มึงแม่งโคตรบาปเลยว่ะแน่จริงมึงออกมาหลอกกูเลยดิ เฮ้ย คนผมไม่ได้โดนนะ ผมไม่ได้โดนนะ ใจเย็นนะ ผมไม่ได้โดนนะครับ มาแล้วใช่ปะ ไหนอะ ไม่แน่จริงนี่หว่า ส่งเสียงก็ได้ว่ะ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว เหมือนมีอะไรมาจับแขนเลยวะ เฮ้ย อุ้ยขนลุก ทุกคน เหมือนมีอะไรมาจับแขนเลย เครื่องบินมา ไอ้แสบ มึงขี้อยู่ปะวะ เองพูดได้มาว่าเองทำไมเองถึงจบชีวิตตัวเอง โอ้โหเหี้ยกูนึกว่าโกรธทุกคน กูนึกว่าโกรธ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรมาจับแขนตรงนี้จริงๆ โอเค ผมว่าไอ้แสบน่าจะอยู่แหละ เพราะมันเป็นวิญญาณที่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทุกคน มันก็บาปอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูหลังบ้านดีกว่า อันนี้ลืมบอกไปว่าตรงนี้เป็นจุดคุณแม่ นะ แต่ทำไมเตียงมันหายไปวะทุกคน ผมงงมากเลย ตรงนี้นะ ศพคุณแม่อยู่นี่นะครับ เสียงใครหัวเราะวะ มีใครได้ยินไหม ถ้ายังยานยังอยู่ที่นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะทุกคน ตุ๊กตา เฮ้ย มึงจะเอากูใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหมไอ้แสบ หรือดวงวิญญาณคุณแม่นะครับ ถ้าผมมาดีนะคุณแม่ หลอกผมดีๆก็ได้ ตรงนี้เป็นบริเวณ หลังบ้านนะครับผม โอ้ย ฝนตกด้วยทุกคน บ้านสวยนะ ดูดิ ถ้ามีดวงจิตดวงวิญญาณ ครอบครัวนี้ยังอยู่ก็ส่องหาเลยเราสื่อสาร ให้เราได้เห็นให้เราได้เจอ โอ้ยขอโทษทุกคนขออภัย โอ้ยขออภัยเป๊ปซี่น้ำเขียว ให้เราได้เห็นได้เจอ นะครับ ว่าพวกท่าน ยังอยู่ ที่นี่ ยังไม่ไปไหน และยังรอการปลดปล่อยหรือเปล่าผมไม่รู้ นี่ผมยังไม่เห็นอะไรนะทุกคนนะ หน้าจอก็มองโทรศัพท์อยู่นะ มีกบด้วยหา ดูต้นไม้ดิทุกคน โอ้ยไฟผมสว่างสุดแล้วนะ บ้าน โหยอันนี้ล้างมาหลายปีแล้วทุกคน ล้างมาหลายปีแล้วครับ เหมือนเป็นบ้านสวน เลยอ่ะทุกคน เฮ้ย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 อะไรวะ ลมทุกคนลมไม่มีอะไร ใครครับ ใคร ใครครับ เฮ้ยทุกคน ได้ยินปะ โอ้ยน้ำหยด สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวสติสติไอ้สัส สติสติแป๊บนึง ทุกคนโอ้ยจิ้งจก เฮ้ย โอ้ย อะไร มึงจะทำอะไร ฮะ มันไม่มีลมทุกคน หน้าต่างมันปิดหมดเลยอ่ะ คุณแม่ คุณแม่หรือเปล่า หืม คุณแม่หรือเปล่า คุณแม่ ตรงนี้มันเคยมีเตียงหายไปไหนวะ หืม ตรงนี้มันเคยมีเตียงมันหายไปไหนวะทุกคน เฮ้ย คุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนนะ ผมขอออกไปตั้งสติแล้วนะแป๊บนึงนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ขอตั้งสติตรงนี้ก่อน เสียงใครวะโคตรชัดเลย โอ้ยผมไม่ไหวว่ะ ขออนุญาตออกก่อนได้ไหมอ่ะ ผมมาคนเดียวนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะพี่นะ ผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปอย่างนี้นะครับผม ผมมาคนเดียวนะครับผม ถ้าคลิปไหนคือมาทีมงานก็คือจะมีทีมงาน นะแต่ถ้าทีมงานมาผมก็เดินคนเดียวอยู่ดีทุกคนนะ ก็ เข้าใจผมด้วยนะว่าบางที่บาง location เราต้องมีทีมไปด้วยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของเรานะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวผมจะออกแล้ว วันนี้เสียงอะไรแปลกๆเยอะเลย อย่าตามกูมานะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ผมจะกลับแล้วก็ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ ที่ของท่านนะครับ ไม่ต้องตามผมกลับมานะครับ อยู่ใครอยู่มันนะครับ วันนี้ผมแค่มา พิสูจน์ให้ ลูกเพจได้รู้ได้เห็น ผมมาแค่สัมผัส ว่า ดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ โอเคทุกคนผมขออนุญาตเดินออกก่อนแล้วกัน นะ โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน ฝนก็ตกอยู่เลย โอเคครับ ทุกคนก็ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับผมก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะใครอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนได้นะครับผมสามารถสมัครสมาชิกหรือ Donate ก็ได้นะครับอุ้ยวันนี้โคตรร้อนเลยว่ะเหี้ยเสียงอะไรแปลกๆเยอะนะวันนี้ผมยังไม่เห็นอะไรนะทุกคนนะ ผมยังไม่เห็นอะไรนะครับ แต่สัมผัสได้ว่าเหมือน มีอะไรมาโดน เหมือนมีอะไรมาโดนแขนผม เดี๋ยวเราค่อยไปดูย้อนหลังนะ คลิปนี้ผมจะดูย้อนหลังนะครับผม ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ แสดงว่าผมโดนแล้วนะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย